สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะเราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็แอดมินก็มีสูตรดีๆมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับแล้วก็สูตรนี้เคยคำนวณไปแล้วนะแล้วก็แบ่งปันไปแล้วซึ่งเป็นสูตรเก่านะซึ่งผลของ การคำนวณก็จะได้สูตรที่หนึ่งคือหก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็สูตรที่สองได้หกและเจ็ดนะอันนี้ก็จะเป็นสูตรของเด่นสิบหน่วยบนนั่นเองนะ ซึ่งผลอ่ามาดูผลก่อนนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนที่เราคำนวณไปนะครับก็คือเด่นสิบหน่วยบนและชอบมาหน่วยบนนะครับสองสูตรนี้ปะทะกันแล้วหกและเลขเจ็ดนะแอดมินให้ไปที่ นะ เน้นไปเน้นไปที่เลขหกนะก็ไปตกที่หกหนึ่งก็เป็นความบังเอิญซึ่ง ท่านสมาชิกที่ตามสูตรนี้ก็จะถูกที่หกหนึ่งกันนะจะให้บนหรือจะให้ล่างนะซื้อสลากก็เป็นหกหนึ่งเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับรางวัลแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับและนะผลก็คือ สี่ หนึ่ง เจ็ด ที่เราคาดไว้เป็นเลขหกแต่มันเป็นเลขเจ็ดนะแอดมินก็วงไว้แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็มันมีสูตรสูตรหนึ่งที่ตัดเลขเจ็ดออกไปนะก็แอดมินก็เลยนะ เน้นไปที่เลขหกนะทีนี้แอดมินก็ใส่ตรงนี้ไว้ว่า ออกที่สี่ หนึ่ง เจ็ดนะ เลขเจ็ดนะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยนะก็ถือว่าผ่านนะครับและเราก็จะมาคำนวณนะในสูตรนี้กันแล้วก็ตามดูกันนะครับว่าเด่นสิบหน่วยบนสองสูตรนี้และชอบมาหลักหน่วยคือจะได้เลขอะไรนะครับ ทีนี้นะครับ สูตรแรกนะเราก็จะใช้นะ หลักสิบ อ่าหลักสิบ ครั้งที่สองก็คือเลขสี่นะครับก็นำเลขสี่มาวางตรงนี้นะ บวกด้วยนะหลักหน่วย ครั้งที่สามนะก็คือเลขสองนะก็นำเลขสองมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นสี่บวกสองนะก็ได้เลขหก เดินหน้าไปเป็นเลขเจ็ดแล้วก็เดินหน้าไปก็เป็นเลขแปดได้ตัวเดิมนะครับก็คือหก เจ็ด แปดนั่นเองในสูตรแรกเด่นสิบหน่วยบนนะครับและในสูตรที่สองนะเราก็จะใช้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลข สี่ บวกด้วยหลักหน่วยวันที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดนะบวกด้วยนะครับ หลักสิบ ล่างจำนวนสองครั้งนะหก สอง สิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองนะแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็บวกสามคงที่ไปนะครับ งงไหมไม่งงนะครับ ก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สิบล่างสองครั้งนะก็ตามนี้แล้วก็บวกสามคงที่นะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดเอาตัวคือเลขหนึ่งและนำเลขหนึ่งไปบวกสองก็เป็นเลขสาม สามบวกสามก็เป็นเลขหก เดินหน้าไปก็เป็นเลขเจ็ด ทีนี้ท่านสมาชิกจะเห็นนะครับว่าตัวเลขทั้งสองสูตรนี้จะชนกันอยู่ที่เลข หก นะ และชนที่เลขเจ็ด ตัวเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะ ก็ จะเขียนแบบนี้ไว้ให้นะ หก x x หก อย่างนี้นะครับเจ็ด x x เจ็ด นะครับก็จะเด่นที่สิบหน่วยบนนะงวดประจำวันที่อันนี้แอดมินก็ใส่ตรงนี้ไว้ให้นะครับ สิบหก นะกรกฎาคมนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าสูตรนี้นะจะเดินต่อหรือไม่นะหกหรือเจ็ดนะครับสองตัวเองนะเรื่องสถิติที่ผ่านมาของเขานะก็ถือว่าเดินดีทีเดียวนะนี่ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ อันนี้แอดมินก็ทำมาแต่งวดที่ออกนะ เก้าศูนย์ห้า เป็นงวดแรกนะก็ให้ดูก่อนนะครับสูตรนี้บางครั้งนะครับหรือท่านสมาชิกที่ยังไม่เคยได้ดูนะ ก็ให้ดูเป็นลักษณะที่ ข้อมูล นะสูตรนี้เคยเด่นที่หลักหน่วยนะแต่ มาระยะหลังนะครับก็จะมาเข้าที่หลักสิบบ้างนะแล้วก็เดินหลักหน่วยยาวๆนะครับอันนี้ก็ นะตามนี้ชนห้าก็มาที่เก้าศูนย์ห้า ชนเจ็ดและแปดก็มาที่หก มาที่แปด หก เจ็ดนะเลขเจ็ดก็เข้ามานะครับ แล้วก็ พอมางวดต่อมานะครับชนกันที่เลขเจ็ดและเลขแปดนะก็มาที่หกหนึ่งแปดนะ เพราะนั้นก็ถือว่าผ่านอันนี้ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะก็มาที่เก้าหนึ่งเก้ามาที่หน่วยนะครับ ก็ไล่มาอย่างนี้นะ อันนี้ก็ชนกันที่หนึ่ง สองนะก็มาเลขสองที่หลักหน่วยนะครับอันนี้ชนกันที่เลขสองนะก็มา ที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะเลขสองก็มาที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ผิดไปงวดนึงนะก็คืองวดที่ออก หนึ่งเก้าหกนะจริงๆเก้าหกเนี่ยเป็นเลขที่เป็นกลุ่มที่ไม่มาด้วยกันแต่ว่ามันเพี้ยนไปนะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สูตรล่างมันยังเข้าอยู่นะ ก็ผิดเป็นหนึ่งงวดนะพอมางวดใหม่ก็ตกที่ศูนย์ก็มาที่แปดศูนย์เจ็ดเข้าที่หลักสิบอย่างนี้นะครับแล้วก็งวดที่ เราผ่านไปนะครับก็ชนกันที่หกและเจ็ดนะ แอดมินไปเป็นเน้นที่เลขหกนะครับแต่จริงๆแล้วสูตรเขาเดินต่อนะก็มาที่เลขเจ็ดเห็นไหมครับทีนี้นะงวดใหม่นะก็ชนกันที่เลขหกและเลขเจ็ดเหมือนเดิมนะแอดมินก็วางตรงจุดนี้ไว้ให้ก็คือเด่นที่ หกเอ็กซ์ แล้วก็ เอ็กซ์ หก นะก็เด่นสิบหน่วยนะครับก็ เจ็ดเอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ็ด นะใครจะชอบนำสูตรนี้ไปใช้ก็ได้นะครับเน้นไปที่หลักหน่วยนะจะเป็นเลขเจ็ดกับเลขหกนะครับทีนี้นะครับก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งมาแบ่งปันเช่นกันนะก็จะเป็นสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะเด่นบนนะครับแล้วก็ชอบมาสิบหน่วยนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรอะไรนะครับไปรับชมครับก็มาดูวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวกันนะครับทีนี้แอดมินก็อยากที่จะตัดนะให้เป็นงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมเลยแต่ถ้าท่านสมาชิกนะไม่อยากดูวิธีการคำนวณนะครับก็เลื่อนนะไปดูท้ายคลิปได้เลยว่าได้เลขอะไรแต่ทีนี้แอดมินจะขออนุญาตสำหรับคนที่ชอบนะชอบคิดชอบคำนวณนะครับเราจะไล่กันมาตั้งแต่งวดที่ออกวันที่สามสิบธันวาหกสี่นะไล่ไปเลยนะครับว่าสูตรนี้มีความแม่นยำมากน้อยเพียงไหนนะแล้วก็สถิติที่ผ่านมาของเขาถือว่าเดินดีมากน้อยแค่ไหนนะเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับทีนี้นะสูตรก็มีอยู่ว่านะครับเราจะใช้หลักแสนนะในงวดนี้สามสิบธันวา
ทีนี้เราก็
แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดนะก็ตามนี้นะเรียงเบอร์ตามนี้นะครับหลักแสนก็คือเลขแปดนะไปแบบไวๆนะครับแปดนะครับหลักหมื่นก็คือเลขหนึ่ง ร้อยละร้อยครั้งที่หนึ่งนะร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้า บวกด้วยนะครับสิบครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะแอดมินก็ใส่ตรงนี้ไว้ให้นะครับ ต่อไปนะครับหน่วยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งสามคือเลขเจ็ด นะ ต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สี่คือเลขสี่ตัวนี้นะ สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่งตรงนี้นะแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็บวกห้าไปนะแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า นะเก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่เอาเลยเลขสี่ สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดเอาตัวเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองเอาตัวเลขสอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสามและสามบวกห้าก็เป็นเลขแปดตัวแรกนะครับ เดินหน้าไปหนึ่งจังหวะไปก็จะเป็นเลขเก้านะครับ ผลออกที่เลข ดูตามนะครับหนึ่ง ห้า เก้านะหนึ่ง ห้านะ ตัวที่เราวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวคือเลขเก้านะก็คือตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ ต้องนะครับทีนี้ไปแบบไวๆนะครับทำเหมือนเดิมหลักแสนคือเลขแปด นะหลักหมื่นคือเลขแปดนะ ร้อยครั้งที่หนึ่งนะก็คือเลขเจ็ด สิบครั้งที่สองนะก็คือเลขแปด หน่วยครั้งที่สามนะก็คือเลขเก้า ร้อยครั้งที่สี่คือเลขหนึ่ง สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่ง บวกห้าคงที่นะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหกเอาตัวคือเลขหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเอาโดยเลขสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดเอาโดยเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบเอาโดยเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดนะเดินหน้าไปก็เป็นเลข แปดนะครับ ผลก็คือเลข สามศูนย์แปดนะ สาม ศูนย์ นะ แปดนะครับอย่างนี้นะก็เลขแปดก็เข้ามานะครับก็ถือว่าผ่านนะต่อไปนะไปแบบไวๆนะครับ หลักแสนก็คือเลขเก้า ใส่เลขเก้านะครับตัวนี้นะต่อไปก็คือหลักหมื่นคือเลขสี่ ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับ สิบครั้งที่สองนะสิบครั้งที่สอง ก็คือเลขหก หน่วยครั้งที่สามคือเลข เก้านะครับ ต่อไปร้อยครั้งที่สี่คือเลขสี่ นะ ต่อไปก็คือ สิบครั้งที่สี่คือเลขแปดแล้วก็บวกห้าคงที่แบบนี้นะครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามเอาอยู่เลขสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสองเอาดูเลขสอง สองบวกหกเป็นแปดนะแปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ดเอาดูเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดเอาดูเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่เอาดูเลขสี่นะเดินหน้าไปก็จะเป็นเลขห้านะครับผลออกที่ ห้า เก้า เจ็ดนะ ก็หลักร้อยนะงวดนี้เข้าที่หลักร้อยนะครับห้าตัวนี้นะครับ เก้า เจ็ด แบบนี้นะต่อไปนะครับต่อไปก็คือหลักแสนนะแสนก็คือเลขศูนย์ นะหลักหมื่นคือเลขเก้า นะร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหก นะสิบครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะครับ แบบนี้นะแล้วก็หน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งสามคือเลขหก นะร้อยครั้งที่สี่คือเลขห้า นะแล้วก็สิบครั้งที่สี่คือเลขเก้านะตัวสุดท้ายคือบวกห้าคงที่ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเอาตัวเลขห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามเอาตัวเลขสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่เอาตัวเลขสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามเอาตัวเลขสาม สามบวกห้าเป็นแปด นะเดินหน้าไปก็จะเป็นเลขเก้านะครับผลก็คือ เก้าศูนย์ห้าเห็นไหมครับเพราะนั้นเลขเก้า นะเลขนี้นะครับก็เข้าตำแหน่งของหลักร้อยนะเก้า ศูนย์ ห้าถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้นะทีนี้ก็งวดใหม่นะครับก็หลักแสนหลักแสนก็คือเลขศูนย์ตัวนี้นะครับหลักหมื่นคือเลขหก นะร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขสอง สิบครั้งที่สองคือเลขสาม นะหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขสี่ นะครับร้อยครั้งที่สี่คือเลขหก สิบครั้งที่สี่คือเลขเก้านะแล้วก็บวกห้าคงที่แบบนี้ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดเอาดูเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดเอาดูเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบเอาดูเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า เดินหน้าไปก็จะเป็นเลขหกนะครับผลออกที่ แปด หก เจ็ดนะทีนี้ก็จะใส่แปดนะแอดมินขอแยก ปากกานะครับตัวที่เข้ามานะก็คือตัวนี้นะครับแปด หก เจ็ดอ่าตามนี้นะครับต่อไปนะก็หลักแสนคือเลขเจ็ด หมื่นสามนะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสาม นะสิบครั้งที่สองคือเลขแปด นะแล้วก็หน่วยครั้งที่สามคือเลขเก้านะครับร้อยครั้งที่สี่คือเลขเจ็ด สิบครั้งที่สี่คือเลขแปดแล้วก็บวกห้าคงที่แบบนี้นะครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบเอาตัวเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าเอาตัวเลขห้าให้นำเลขห้าบวกห้าก็เป็นเลขศูนย์เดินหน้าก็เป็นเลขหนึ่งแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ออกที่หกหนึ่งแปด หก หนึ่ง แปดนะแยกสีไปเลยว่าตัวไหนมันเข้านะครับก็เลขหนึ่งก็เข้ามาก็ถือว่าผ่านนะครับต่อไป หลักแสนคือเลขเก้าหลักหมื่นก็คือเลขเจ็ดนะไวๆหน่อยนะครับแล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขเจ็ดตัวนี้นะครับสิบครั้งที่สองก็คือเลขเก้า หน่วยครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สามหน่วยสามคือเลขแปดนะครับร้อยครั้งที่สี่คือเลขแปดนะแล้วก็สิบครั้งที่สี่คือเลขเจ็ด บวกห้าคงที่แบบนี้นะครับเพราะนั้นเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกเอาตัวคือเลขหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเอาตัวหน่วยคือเลขสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสองเอาตัวหน่วยเลขสอง สองบวกแปดเป็นสิบเอาตัวหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเอาตัวหน่วยเลขห้าและนำเลขห้าบวกห้าก็เป็นเลขศูนย์อีกแล้วนะครับเดินหน้าก็เป็นเลขหนึ่ง ผลออกที่เก้าหนึ่งเก้านะ เก้าใส่แบบนี้เลยนะครับเก้าหนึ่งเก้าเพราะนั้นเลขหนึ่งเลขนี้ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบนะครับทีนี้เอาใหม่สามก็คือหลักแสนนะครับหลักหมื่นคือเลขเก้านะร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขแปดแบบนี้นะสิบครั้งที่สองคือเลขแปด นะแล้วก็ หน่วยครั้งที่สามคือเลขสามนะร้อยครั้งที่สี่คือเลขห้า สิบครั้งที่สี่คือเลขศูนย์แล้วก็บวกห้าคงที่แบบนี้นะครับสามบวกเก้าเป็นสิบสองเอาหน่วยเลขสอง สองบวกแปดเป็นสิบเอาหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าก็เป็นหก หกบวกศูนย์เป็นศูนย์ หกบวกห้าก็เป็นสิบเอ็ดเอาหน่วยเลขหนึ่งเดินหน้าไปก็จะเป็นเลขสองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นออกที่หก สี่ สองอ่าอันนี้หก สี่ นะเลขสองเลขนี้นะครับก็เข้าตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะทีนี้งวดใหม่ก็หลักแสนคือเลข หกหลักหมื่นคือเลขห้านะร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ด นะแล้วก็สิบครั้งที่สองคือเลขหนึ่ง แล้วก็ตัวต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สามคือเลขหนึ่งนะครับร้อยครั้งที่สี่คือเลขสาม สิบครั้งที่สี่คือเลขสองแล้วก็บวกห้าคงที่แบบนี้นะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเอาหน่วยคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอาหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าก็เป็นสิบเอาหน่วยเลขศูนย์เดินหน้าไปก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับผลออกที่ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะ ทีนี้นะครับทีนี้มาสองตัวเลยศูนย์ หนึ่งนะครับแล้วก็เลขสอง ทำเหมือนเดิมนะหลักแสนคือเลขหนึ่งนะหลักหมื่นคือเลขห้า ร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขสองนะครับแล้วก็สิบครั้งที่สองนะก็คือเลขสามนะครับ แล้วก็หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขศูนย์ นะต่อไปก็คือร้อยครั้งสี่คือเลขสองนะครับแล้วก็สิบครั้งที่สี่คือเลขสามบวกห้าคงที่แบบนี้นะครับหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวก สองก็เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดเอาหน่วยเลขเลขหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้านะเป็นสิบเอ็ดเอาถึงเลขหนึ่งนะครับเดินหน้าก็จะเป็นเลขสองแบบนี้นะครับนะ ก็ออกที่หนึ่งเก้าหกนะเลขหนึ่งก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขเก้าแล้วก็เป็นเลขหกนะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะ อันนี้ก็ศูนย์และหนึ่งนะครับตามนี้นะ ทีนี้นะครับก็ขออนุญาตเลื่อนนะเลื่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า จะได้เลขอะไรนะในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับอ่ะเริ่มกันต่อนะครับก็หลักแสนเหมือนเดิมนะ ก็คือเลขสามตัวนี้นะ หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่ง นะครับร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด นะแล้วก็สิบครั้งที่สองคือเลขเจ็ด หน่วยครั้งที่สามคือเลขสาม ร้อยครั้งที่สี่คือเลขหก สิบครั้งที่สี่คือเลขห้าแล้วก็บวกห้าคงที่แบบนี้นะสามบวกหนึ่งก็เป็นเลขสี่ สี่บวกแปดนะครับก็เป็นสิบสองเอาหน่วยเลขสอง สองบวกเจ็ดก็เป็นเลขเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองเอาหน่วยเลขสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกห้าก็เป็นสิบสามเอาหน่วยเลขสาม สามบวกห้าก็เป็นเลขแปดนะครับ แล้วก็เดินหน้าก็เป็นเลขเก้านะผลออกที่แปดศูนย์เจ็ดนะตัวนี้นะครับ ได้เลขแปดนะ เลขศูนย์นะแล้วก็เลขเจ็ดเพราะนั้น เลขแปดเลขนี้ก็เข้ามานะครับก็ถือว่าผ่านนะ งวดต่อไปนะครับ หลักแสนก็คือเลขสามเหมือนเดิม หมื่นคือเลขหกนะครับตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขห้า นะสิบครั้งที่สองก็คือเลขแปด หน่วยครั้งที่สามคือเลขแปด ร้อยครั้งที่สี่คือเลขหนึ่ง สิบครั้งที่สี่คือเลขศูนย์บวกห้าคงที่แบบนี้นะสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่เอาหน่วยเลขสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองเอาหน่วยเลขสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์เอาเอาแต่หน่วยคือเลขศูนย์นะครับแล้วศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นเลขหก เดินหน้าก็เป็นเลขเจ็ดแบบนี้นะคะ ก็ออกที่ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ดเพราะนั้นเลขเจ็ดก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยนะก็ถือว่าผ่านนะครับและนะและงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยและชอบมาสิบหน่วยนะในสูตรนี้จะได้เลขอะไร เรามาคำนวณกันเลยนะครับก็หลักแสนเหมือนเดิมก็คือเลขเก้านะหลักหมื่นคือเลขแปด ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสองนะครับ สิบครั้งที่สองก็คือเลขสี่ นะสิบครั้งสองเลขสี่นะครับแล้วก็หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขสองตามนี้นะแล้วก็ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สี่นะก็คือเลขห้านะ สิบครั้งที่สี่คือเลขสี่นะแล้วก็ตำแหน่งท้ายก็บวกห้าคงที่ตามนี้นะครับเพราะนั้นเราก็มาบวกกันเลยเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดเอาดูเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเลขเก้า เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามเอาดูเลขสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่และสี่บวกห้าก็เป็นเลขเก้านะเดินหน้าก็ เดินหน้าไปหนึ่งจังหวะก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นนะ สองตัวมาหนึ่งตัวในสูตรนี้จะได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะ ก็ถือว่านะ มีความน่าสนใจนะครับ ศูนย์นะศูนย์ มาบ่อยเหลือเกินนะ หลายสูตรติดศูนย์นะครับ ไม่แน่ใจว่า เขาจะมาจริงๆหรือเปล่าแต่เลขเก้าก็เด่นทีเดียวนะ เพราะนั้นนะครับอันนี้คือจะเป็นงวดประจำวันที่สิบหก นะกค หกห้านะเราเด่นนะหนึ่งร้อยสิบหน่วยสองตัวมาหนึ่งตัวในสูตรนี้ก็คือเก้าและศูนย์นะแล้วก็เด่นสิบหน่วยนะเด่นสิบหน่วย เราได้หกและเจ็ดนะ ทีนี้เราจะเอาเลขหกกับเลขเจ็ดไปไว้ที่หลักหน่วยนะแล้วก็เลขเก้ากับเลขศูนย์นะก็จะเด่นหนึ่งร้อยสิบแทนก็จะเป็นเก้าหกนะศูนย์หก เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดเพียงสี่ชุดเท่านั้นนะเป็นคู่โต๊ดบนนะเขาเรียกว่าคู่โต๊ดบนนะครับลองพิจารณาดูนะ เก้าหก ศูนย์หก เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะก็เป็นทางเลือกนะครับ มีโอกาสนะมีโอกาสนะก็ถือว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่ชอบเลขศูนย์ก็จะเหลือที่ที่เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดเพียงแค่สองชุดเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับนะเด่นสิบหน่วยบนนะ สองสูตรที่เดินดีและปะทะกับนะวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีทั้งคู่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเก้าหกนะแล้วก็เก้าเจ็ดตามนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะพบกันใหม่ในข้อมูลดีๆต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ